ป่วย CCU ของโรงพยาบาลสระ
โรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นปัญหาสาธารณสุขที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นในประเทศไทย มีผู้งานและทำพิธีเปิดศูนย์โรคหัวใจและห้องปฏิบัติการสวนหัวใจต่อไป
สปสช.เรื่องของการขยายการให้บริการพี่น้องประชาชนด้วยผมบอกท่านได้เลยว่าหมอที่นี่ไม่ธรรมดานะครับ
ค่ะขณะนี้ค่ะศูนย์โรคหัวใจโรงพยาบาลสระบุรีได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นเกียรติด้วยค่ะ ได้ให้ความสำคัญนะคะเรา
เราเลือกเครื่องมือได้แม่นยำมาก ปกติเราเลือกจะติดก็จะ แสดงว่ามีปัญหาเราต้องรีบแก้ไขทันทีว่าทำไมถึงตก เราจริงๆเราทำมาตั้งแต่สิงหาคมปีที่แล้วแล้ว